เพื่อนศิลปินและนักแสดงร่วมยินดีฮยอนบินและซนเยจินเตรียมจัดงานแต่ง หลังจากฮยอนบินและซนเยจินประกาศผ่านทาง Instagram ว่าจะจัดงานแต่งเดือนหน้า เพื่อนนักแสดงและศิลปินหลายคนต่างพากันแสดงความยินดี ซงยุนอาได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์พร้อมอีโมจิหัวใจหลายดวง ว่าเยจินนี่ของเราไว้คุยกันตอนเจอกันนะ ส่วนอีจองฮยอนได้เขียนว่า เย่เยจินนี่ของเรา ฉันดีใจจนน้ำตาไหล เธอและบินเป็นคู่ที่งดงามมาก และโอยุนอาบอกว่า เย่ยินดีและดีใจกับเธอมากๆเลยบิน ช่วยทำให้เยจินนี่ของเรามีความสุขมากๆนะ โดยฮยอนบินและซนเยจินคบหาดูใจกันหลังจากแสดงซีรีส์ Crash Landing on You ร่วมกัน และได้ประกาศถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในเดือนมกราคมปี 2021 ค่ะ Benedict Cumberbatch รู้ว่าตัวเองมีชื่อเข้าชิง Oscar หลังทุกคน Benedict Cumberbatch เผยกับ New York Times ว่าเขากำลังหลับอยู่ในขณะที่มีการประกาศชื่อผู้เข้าชิง Oscar และได้รู้ตัวว่ามีชื่อเข้าชิงหลังทุกๆคน เพราะเขาปิดโทรศัพท์ตอนนอน เขาเพิ่งจะทราบข่าวเช้าวันนั้น ในขณะที่เร่งรีบพาลูกชายทั้ง 3 ไปส่งที่โรงเรียน Cumberbatch รับบทนำเป็นฟิลใน The Power of the Dog ที่เล่าถึงคาวบอยเย็นชาคนหนึ่งที่ชอบพูดจาข่มและเสียดสีแม่ม่ายลูกติดที่แต่งงานกับน้องชายของตัวเอง แต่ต่อมาความรู้สึกของเขากลับเปลี่ยนไปเมื่อได้รู้จักสองแม่ลูกมากขึ้น ในงานประกาศผลรางวัล Oscar ครั้งที่ 94 นี้ The Power of the Dog มีชื่อเข้าชิงถึง 12 สาขา ซึ่งเยอะที่สุดในปีนี้เลยล่ะค่ะ ซอนอูจากวง ENHYPEN ติดเชื้อโควิด -19 เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Belift Lab ออกมาแถลงว่า คิมซอนอูจากวง ENHYPEN ตรวจพบเชื้อโควิด -19 หลังจากมีอาการคล้ายไข้หวัด เขาได้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้ว จึงทำให้อาการไม่รุนแรงมาก และได้เข้ารับการรักษาตัวตามมาตรการที่กำหนดเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสมาชิก ENHYPEN ที่เหลือยังมีผลตรวจเป็นลบ แต่ยังอยู่ในช่วงของการกักตัวเพื่อสังเกตอาการ เดิมทีซอนอูและยังจองวอนมีกำหนดการออกรายการ EBS Radio แต่เหตุนี้จึงทำให้เลื่อนงานออกไปเป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์แทนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วน้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO29 ค่ะ